สวัสดีค่ะ พบกันใน Digital Thailand กับเอิ้น Panraphee ในทุกวันนี้เทคโนโลยีทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว องค์กรก็ต้องปรับตัวให้ทันด้วยนะคะ จะใช้วิธีการทำงานแบบเดิมก็อาจจะไม่ได้แล้ว และเดี๋ยวนี้ก็มีแนวทางในการทำงานหนึ่งที่เหล่าบรรดาสตาร์ทอัพแล้วก็องค์กรในยุคดิจิทัลไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่ หลายคนก็หันมาใช้แนวทางนี้ในการทำงานกันค่ะ ก็คือแนวทางที่เรียกว่า Agile ซึ่ง Agile นี้ก็จะทำให้เราได้ผลลัพธ์อย่างรวดเร็ว งบไม่บานปลาย มีความยืดหยุ่น แล้วก็สามารถที่จะปรับตัวเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งที่เปลี่ยนไปรอบๆตัวเราได้อย่างง่ายดายด้วยนะคะ แต่ว่า Agile เนี้ยคืออะไร แล้วจะมาช่วยพัฒนาองค์กรของเราได้จริง ๆ หรือเปล่า วันนี้มาคุยกับผู้เชี่ยวชาญกัน ตามเอิ้นมาเลยค่ะ มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มานั่งคุยกันหน่อย คุณไมเคิลค่ะ Lead Consultant และ Agile Practitioner บริษัท ThoughtWorks นะคะ ซึ่งบริษัท ThoughtWorks เนี่ยก็คือเป็นบริษัทที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกา
ใช่ครับ เป็นบริษัทซอฟต์แวร์ทำ consult ให้กับบริษัทอื่นๆในเรื่องของซอฟต์แวร์และเทคโนโลยีครับ
แล้วก็ให้คำปรึกษาเรื่องของ Agile ด้วย
ใช่ครับ
ค่ะก็คือเป็นบริษัทอเมริกานะคะ
ครับ
แต่ว่ามีสาขาอยู่ทั่วโลกเลยแล้วคุณไมเคิลเองเนี่ยก็คือเคยไปประจำอยู่หลายประเทศแล้ว
ทั่วโลกครับใช่ ครับเคยอยู่บราซิลแล้วก็เคยทำหลายๆเมืองในอเมริกาครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าจริงๆ
ครับ
แล้วคุณไมเคิลนะคะ ส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่อเมริกาที่ซานฟรานซิสโก
ครับ ครับ
เราโชคดีค่ะ ที่คุณไมเคิลมาเมืองไทยพอด
ครับช่วีงนี้มาประจำที่สาขาประเทศไทยครับ
ค่ะ ก็เลยขอมาคุยแล้วก็พูดถึงเรื่องของ Agile กันสักหน่อยนะคะ
ครับผม
บริษัท ThoughtWorks เนี่ยสะกดแบบนี้เหรอคะ
อ๋ออันนี้ ThoughtWorks ครับอันนี้ตั้งใจเขียนผิดครับให้คนถามฮะ
เห็นใส่เสื้อมา อย่างเช่นเอิญเนี่ยแหละค่ะถามคนแรกเลยเดินเข้ามา เอ๊ะ มันใช่สะกดอย่างนี้เหรอคะ หรือว่าที่ถูกหรือเราเข้าใจผิดมาโดยตลอด
ครับ
แล้วทำไมถึงต้องตั้งใจสะกดให้ผิดแบบนี้คะ
เราไปช่วยแคมเปญที่ชื่อ Limited Education เพื่อจะแบบ
ค่ะ
raise awareness ว่ายังมีเด็กไทยอีกมากมายที่ยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อยู่
คือเขียนก็ยังผิดอยู่
เขียนผิดอยู่ครับตรงนี้จะเขียนว่าเด็กเด็กม.2
ค่ะ
แต่ยังเขียน
อืม
ไม่ถูกอยู่ครับเขาก็เลยทำเสื้อยืดมาเป็นการขอบคุณว่าเราไปช่วยเขาทำฟรี
คือเหมือนเป็นการรณรงค์แล้วก็ให้คนได้บริจาคกัน
ๆให้คนมา awareness ให้คนมี
ค่ะ
awareness ให้คนซื้อของให้คนบริจาคเงินครับจะได้เอาเงินไปใช้ช่วยส่งเสริมให้เด็กพวกนี้ได้รับการศึกษาที่ดีขึ้นครับ
ค่ะเพื่อที่จะไปช่วย อ๋อ เป็นโครงการที่ดีนะคะเรามาเข้าเรื่อง Agile กันดีกว่า
โอเคครับ
ถ้าพูดถึง Agile เนี่ยนะคะ หลายคนสงสัยแน่แหละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราได้ยินคำนี้กันบ่อย เอาการออกเสียงก่อน คุณไมเคิลออกเสียงว่ายังไงคะ
ผมบอก agile ครับ
Agile
เหมือน fragile ที่แปลว่าแตกหักแล้วตัด F ออกครับ
ค่ะ มันคือ A G I
I L E ครับ
L E บางคนก็เรียก Agile เรียกแบบง่ายๆนะคะ ถ้างั้นเนี่ยมันคืออะไรคะ
มันคือกระบวนการทำงาน ซอฟต์แวร์แบบหนึ่งที่ตอนนี้เริ่มจะมาเป็นแบบ mainstream ละถ้าจะเอาสั้นๆก็คือการทำงานส่งมอบซอฟต์แวร์ให้ลูกค้าเร็วๆถี่ๆแล้วก็เอา feedback มาปรับแล้วก็ส่งอยู่เรื่อยๆครับ
อยู่เรื่อยๆ ซึ่งมันก็จะเหมาะกับยุคสมัยแบบนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว
ใช่ครับ
องค์กรต่างๆก็ต้องที่เขาบอกกันว่าต้องปรับตัวให้เร็วปรับตัวให้เร็วเนี่ย
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการทำงานแบบหนึ่งที่จะมาช่วยให้องค์กรเนี่ยสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องขออนุญาตเท้าความไปถึงการทำงานอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ซอฟต์แวร์เหมือนกันครับสมัยก่อนก็ทำอย่างนี้แหละครับก็คือสมมติเราอยากได้ซอฟต์แวร์ระบบหนึ่งระบบโรงเรียนก็ได้ก็ต้องไปนั่งเขาจะถามว่ามีใครทำอะไรใช้งานกี่คนนักเรียนกี่คนอยากได้กี่จอถ้าสมมุติแบบมี20จอก็ต้องมานั่งไล่ว่า20กดอันนี้ไปโผล่หน้านี้ทำอะไรทำอะไรอยู่ในกระดาษ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วเอากระดาษนี้ไปให้วิศวกร
ค่ะ
วิศวกรก็มานั่งดีไซน์โครงสร้างว่าจะเก็บข้อมูลยังไงจะใส่ไว้ที่ไหน
ค่ะ
ทำเสร็จก็เอาไปให้โปรแกรมเมอร์โปรแกรมเมอร์ก็นั่งเขียนก็
อา ทั้งหมดนี้นี่ใช้เวลาสักเท่าไหร่คะเนี่ย
สมมติก็ทั่วไปก็แบบ6เดือนเป็นอย่างน้อยถึงปีหนึ่งใช่ไหมครับคือแบบบางทีมันไม่ทัน
ค่ะอืม ค่ะ
แล้วมันมีความเจ็บปวดว่าแบบเฮ้ยทำมาแล้วไม่ใช้ แล้วมันมีโอกาสอยู่แค่ช็อตเดียวว่าแบบเฮ้ยเนี่ยมันต้องเก็บ
อืม
requirement ให้ครบเขาก็เลยต้องใส่ทุกอย่างที่เขาคิดออกเข้าไปสิ่งที่สำคัญกับสิ่งที่ไม่สำคัญก็ต้องใส่เข้าไปบางทีเราก็นึกไม่ถึงหรอกว่าเราอยากได้อะไรจนกว่าเราจะใช้มันใช่ไหมครับแล้วมาเพิ่มทีหลังก็แบบเสียเงินเสียเวลายิ่งใส่เข้าไปเยอะแล้วก็โอกาสในการผิดพลาดก็เยอะ
อาใช่ๆ อืม อืม อืม
ก็เสียกันทั้งสองฝ่ายคนที่ทำก็เสียเวลาไม่
ค่ะ
ได้ใช้เราก็ต้องรอนานก็มีความเจ็บปวดเกิดขึ้นก็มีคนกลุ่มหนึ่งเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยเราน่าจะแบบทำให้มันดีขึ้นได้นี่หว่า
ค่ะ ค่ะ อาที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยที่ใช้เวลานานๆเนี่ยก็คือแบบ waterfall หรือเปล่าคะ
เขาเรียกใช่ครับเรียก waterfall ครับนึกถึงน้ำตกมีหลายชั้นก็
อาคือมันก็จะเป็นภาพแบบเป็นชั้นๆลงมาแบบเนี้ยนะคะ
ใช่ครับทำเอกสารเสร็จก็โยนไปให้คนอีกชั้นหนึ่งคนอีกชั้นหนึ่งก็ทำเอกสารเสร็จก็โยนไปอีกชั้นหนึ่งก็เป็นชั้นๆไปเรื่อยๆยิ่งชั้นเยอะก็ยิ่งเวลาเยอะนี่อย่างที่พูดคือมีคนกลุ่มหนึ่งเขาคิดว่ามันน่าจะทำได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะแทนที่เราจะทำทุกอย่างรวดเดียวจบ เราทำทีละเล็กๆเอาที่มันสำคัญที่สุดมาแล้วก็ส่งให้ลูกค้าใช้เลยเขาจะได้ประโยชน์ก่อน
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ชอบไม่ชอบเขาจะได้แบบบอกกลับมาว่าอันนี้ชอบอันนี้ไม่ชอบแล้วก็โอเคนะแล้วก็อีกเซตต่อไปจะทำอะไรดีก็คือให้เขาเลือกเลยว่าอะไรที่มันสำคัญที่สุดสำหรับคุณฉะนั้น
อืม อืม ค่ะ
มันก็จะแบบ flexible ในการเปลี่ยนแล้วก็เขาก็จะได้ใช้ของได้ทันที
อา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับเราเลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน
ใช่
ไม่ต้องทำทั้งหมด
ไม่ต้องทำทั้งหมด
คือเพราะบางทีเนี่ยอยากได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีทั้งสำคัญและไม่สำคัญปนกันอยู่แล้วเราก็พยายามออกแบบวางแผนกันสำหรับทั้ง10ความต้องการนี้ไปเลย
ใช่ อืมอืม
อันนั้นคือรูปแบบเดิมใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นแบบใหม่แบบ
รูปแบบเดิมใช่ครับ
Agile แบบนี้ก็คือเราก็จะเลือกเฉพาะสิ่งที่คิดว่าสำคัญที่สุดมาทำก่อนแล้วก็ใช้เวลาในการสั้นๆในการตั้งแต่เริ่มต้นออกแบบไปจนถึงการ
ครับ อ่า ใช่ครับ ครับ
implement แล้วก็ส่งมอบงาน
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ให้ลูกค้าได้ทดลองดูก่อน ถ้าเกิดว่ามี feedback อะไรก็ค่อยกลับมาปรับปรุง
ก็ปรับเลยใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็พูดถึงความสั้นเนี่ยก็อาจจะสั้นตั้งแต่แบบ1ชั่วโมงไปจนถึงสัปดาห์คือไม่ควรจะยาวนานเกิน1 เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ หลักการทำงานแบบ Agile เริ่มแรกอาจจะใช้กับการทำซอฟต์แวร์ แต่ก็สามารถใช้ได้กับการทำงานในแบบอื่น ๆ ที่ไม่ได้จำกัดแค่ในด้าน IT หรือว่า Software Development เท่านั้นนะคะ เพราะทุกวันนี้ก็ได้มีการนำแนวคิดแบบ Agile มาใช้ในองค์กรยุคใหม่หลาย ๆ องค์กรทั่วโลกแล้วล่ะค่ะ คือการทำแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยให้องค์กรนี้ได้รับประโยชน์ยังไงคะ
ก็ทำให้เราไม่ต้องลงทุนไปเยอะ
ค่ะ
แล้วเราก็รู้ว่าตลาดต้องการอะไร
อา
คือการทำ Agile เนี่ยมันเหมาะกับการทำในสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร หรือว่าลูกค้าต้องการอะไร เพราะลูกค้าทุกวันนี้คือแบบว่ามี
อืม ค่ะ
distraction
ค่ะ
มีคู่แข่งมี startup เยอะมาก
อา
เราทำอะไรออกมา ถ้าเราจะลงทุน 1 ปี
ค่ะ
จังหวะนั้น
ใช้ไม่ได้แล้วหรือว่าล้าสมัยไปแล้วหรือว่ามีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาแล้วก็จะไปเริ่มออกแบบใหม่ไม่ทันแล้วเราก็ปรับตัวไม่ทันแล้ว
ใช้ไม่ได้แล้วมันเก่าเก่าไปละครับ ใช่ครับก็ค่อยๆออกมาเร็วๆแล้วก็ดูว่าปรับไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ อืมค่ะ
อย่างนั้น ก็คือ save เวลาคนทำ save เงินคนทำได้
อืม
สิ่งที่ลูกค้าต้องการจริงๆก่อน
อืม
ครับ
บางทีเนี่ยลูกค้าบางทีเขาก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาต้องการอะไรจนกว่าเขาจะได้ลองใช้งานแล้วแล้วเขาถึงจะตอบได้ว่าฉันต้องการแบบนี้เพิ่มหรือนี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการใช่แบบนั้นไหมคะ
ต้องการอะไรใช่ ใช่ ครับ อาครับ ครับใช่ แล้วก็บางทีเราชอบแล้วนะแต่คู่แข่งออกอะไรที่มันดีกว่าเราก็อ้าวไม่ชอบแล้วเราก็ต้องเพิ่มเข้ามาอีกต้องไล่ตามไปเรื่อยๆครับ
อา อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่หลาย ๆ องค์กร
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่าบรรดาบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยเขาก็มักจะใช้วิธีแบบนี้กันในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่องค์กรใหญ่ ๆ เอง เดี๋ยวนี้ก็เห็นมีคนนำไปใช้เหมือนกัน
ครับ เดี๋ยวนี้ ใช่ครับเดี๋ยวนี้องค์กรใหญ่ๆในเมืองไทยเริ่มประกาศแล้วว่าเขาแบบเป็น
ค่ะ
Agile Company แล้วเลิก
เขาเลิกและ Waterfall เขาจะเป็น
ใช่
Agile กันแล้ว
ใช่ครับก็
ก็เอิ้นก็เห็นมีหลายองค์กรเหมือนกันนะคะที่เขาเริ่มปรับเป็นแบบนั้นแต่สิ่งที่ต้องทำแน่ๆเนี่ยคือก็ต้องให้ความรู้ความเข้าใจกับพนักงานในองค์กรด้วยว่าเรากำลังจะปรับทิศทางไปในรูปแบบนี้
อาครับ ใช่ครับ
ทีนี้มาลองยกตัวอย่างกันดีกว่า สมมุตินะคะว่าถ้าเอิ้นมีธุรกิจเดิมอยู่แล้ว
อืม
สมมติเอิ้นเปิดร้านค้าที่เป็นร้านค้าแบบออฟไลน์มีหน้าร้านอยู่แล้วเราก็คิดขึ้นมาว่าอยากจะมีร้านค้าแบบออนไลน์บ้างเพื่อขาย
ครับ ครับ
Product ของเราเนี่ยแบบออนไลน์เราจะเอา
ครับ ครับ
Agile มาใช้ได้ไหมคะ แล้วจะดีไหมสำหรับการทำแบบนี้
จริงๆเริ่มจากอาจจะไม่ต้องทำซอฟต์แวร์เลยก็ได้ครับเรามีสิ่งที่แล้วเราไปทดสอบตลาดแบบบางทีจะมีแบบโพสต์เว็บไซต์ว่าคุณสามารถซื้อของชิ้นนี้ได้บนเว็บไซต์ถ้าอยากได้ใส่อีเมลมาแล้วเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปหรือบางคนอาจจะมีแบบกดซื้อได้แต่พอกดซื้อเสร็จบอกว่ารอแป๊บหนึ่งนะเรายังของหมดหรืออะไรเงี้ยครับมัน
ค่ะ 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 เดี๋ยวขอไปผลิตก่อน ของหมดของหมดแต่จริงๆแล้วไปผลิตก่อน
คือมันทดสอบความต้องการของตลาดได้แล้วก็ตอนที่เราทำเนี่ยเราก็ไม่ต้องทำให้มันครบทุกอย่างที่เว็บไซต์ควรจะมีหรอก อาจจะแบบขายได้หนึ่งอย่างก็พออาจจะเลือกปริมาณไม่ได้แบบกดปุ๊บหนึ่งถุงหนึ่งถุงแล้วค่อยๆผลิตตามความต้องการของตลาดดีกว่าครับ
อืม ค่ะถ้างั้นอย่างนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าก็ทดลองเปิดเป็นเว็บไซต์ขึ้นมาก่อนแต่ว่าเว็บไซต์ยังไม่ต้อง
อืม
perfect ยังไม่ต้องสมบูรณ์แบบ
อืม
ยังไม่ได้ต้องมีครบทุกฟีเจอร์ก็ได้แล้วก็ทดลองโพสต์ไปก่อนว่าถ้ามี
ใช่ครับใช่
Product แบบนี้มีใครสั่งซื้อบ้างใช่ไหมคะแล้วก็คือจริงๆอาจจะยังไม่ทันได้ผลิตเลยด้วยซ้ำทดสอบดูก่อน
อืมครับ ถูกต้องครับอันนั้นมันก็จะล้อกับคำว่า Lean Startup อะไรพวกเนี้ยคือทำอะไรเร็วๆเพื่อทดสอบว่าลูกค้าอยากได้ไหมตลาดรับไหมถ้าไม่รับก็อาจจะเลิกพับไปดีกว่า
ค่ะ อืม อื
อื
ดีกว่าทนทำต่อไปแล้วก็อาจจะไม่มีลูกค้าเลยก็ได้แล้วก็จะเสียเงินเสียเวลาลงแรงไปฟรีเสีย
ใช่ ไม่มีขายใช่ใช่ครับ
resource ฟรีด้วย
ใช่ครับ
เมื่อกี้มีพูดถึงคำว่า lean มานิดนึงนะคะคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ้ยแล้ว
ครับผม
lean คืออะไรแต่เราได้ยินกันบ่อยแหละเพราะว่าองค์กรสมัยใหม่ก็นำมาใช้กันเยอะโดยเฉพาะเหล่า
อ่า
startup จะเป็น lean startup ใช่ไหมคะถ้าสนใจเนี่ยเดี๋ยวเรามีในตอนอื่นๆต่อไปให้ติดตามกันได้ในเรื่องของ
อ่าครับ
lean นะคะแต่ว่าสรุปให้ฟังสักนิดนึงแล้วกันค่ะว่า
ครับผม
lean คืออะไรคะ
Lean มันจริงๆมาจาก manufacturing มันมาจากการทำงานในโรงงาน หัวใจคือทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน
อืม
แล้วก็พยายามไม่ทำสิ่งที่ไม่มีประโยชน์หรือ
ไม่มี value พอ
ที่เขาเรียกว่า waste ก็คือทำในสิ่งที่ดีไม่ทำในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์
ค่ะค่ะ
แล้วก็ปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือนิยามสั้นๆนะคะ
ครับ
แล้วพอทำแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ใช้ resource น้อยลงด้วย
ใช้ resource น้อยลง
ใช้คนน้อยลงนะคะ แล้วก็ประหยัดเวลามากขึ้น แล้วก็
อ่า
ส่งของออกไปได้เร็วขึ้นด้วย
ใช้ resource ให้เต็มประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลที่ดีครับ
อืม อาใช่แล้วค่ะ นี่แหละคือสิ่งที่องค์กรทั้งหลายต้องการนะคะ
ครับผม
งั้นคราวนี้ค่ะ ถ้าเอิ้นเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งจะเป็นองค์กรเล็กหรือองค์กรใหญ่ก็ได้ถ้าอยากจะเริ่มนำ
ครับผม ครับผม
Agile มาใช้ต้องเริ่มต้นยังไงคะ
ครับผม
มีอะไรเป็นหลักๆที่เราจะต้องทำบ้าง
เอาเท่าที่เห็นหลาย ๆ ที่นะครับคืออย่างที่บอก
ค่ะ
Agile มันเป็น guideline เป็นภาพกว้างๆ
ค่ะ
มันก็จะมีแบบเป็นแนวคิดกว้างๆใช่
เป็นแนวคิดกว้างๆ ถ้างั้นอย่างนี้คือต้องบอกตัวเองให้ได้ก่อนว่าเอาล่ะองค์กรของเราจะใช้แนวทาง Agile แล้ว
เราก็จะไปหยิบ framework
ต่างๆ
ต่างๆ มาใช้
ค่ะ
มันจะมีสิ่งที่คนนิยมที่สุดก็ Scrum หนีไม่พ้นแน่นอน
ค่ะ
อาจจะพูดถึง Scrum นิดนึง
อืม
Scrum เป็น Project Management Framework ที่ limit เวลาการทำงานเหลือแค่ 2 อาทิตย์
อื
แล้วต้องสามารถส่งของส่ง
ม
Product ออกมาให้ได้ภายใน 2 อาทิตย์ เขาก็จะมีแบบกระบวนการการทำงาน เช่นแบบเช้าก็จะมานั่งคุยกันว่าวันนี้ฉันจะทำอะไร ทีมจะได้รู้ว่าเราทำอะไร
อืม
ทีมเข้าใจกัน ถ้ามีปัญหาจะได้ช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ limit งานว่าโอเค2อาทิตย์ต้องทำนี้ให้เสร็จแล้วก็ plan กันทุกๆ 2 อาทิตย์ ก็คือจะมีของออกมาทุกๆ
อื
2 อาทิตย์เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ม แล้วเวลาประชุมกันเนี่ยก็คือต้องประชุมใช้เวลาสั้นๆหรือเปล่าคะ
ครับก็ไม่เกิน 10 นาที 15 นาทีครับก็คือเขาเรียก
เออ
stand up ก็คือยืน
ค่ะ
meeting กัน เพราะว่าถ้าเกิดยืนแล้ว
อืม
meeting นานจะเมื่อยมันเมื่อยครับเขาเลยบังคับให้
มันเมื่อยไง เออจริงๆมันเหมือนเป็นแนวทางในการหลอกล่ออะให้ประชุมเสร็จเร็วๆอะจะได้แบบว่าแยกย้ายกันไปทำงานใช่ไหมคะ
ครับ อ่า ใช่ ครับ บางที่เขาก็ planking meeting กัน จะได้รีบๆพูดให้จบเร็วๆ เพราะว่า plank มันยากกว่ายืนเนี่ยครับ
มันมาได้แค่20วิอะค่ะ
ใช่ครับ จะได้บอกว่าเนี่ยฉันทำเนี่ยจบจะได้
ยังไม่ทันเริ่มประโยคเลยเอายืนดีกว่าเอายืน
ใช่แล้วครับ ยืนดีกว่ายืนดีกว่าครับ
ก็เนี่ยก็คือเพื่อที่จะลดเวลาที่มันไม่จำเป็นน่ะเพราะว่าหลายที่ประชุมกันทีเป็นชั่วโมงพอนั่งแล้วมันสบายอะค่ะแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาบางทีก็เล่นบ้างอะไรบ้างเสียเวลาไปโดยใช่เหตุก็รีบประชุมกันให้จบๆไปแล้วก็จะได้ไป
อืม ชั่วโมง อ่าครับ อ่า เสียเวลาใช่ฮะ ใช่
แยกย้ายกันไปทำงานของตัวเองแล้วต้องประชุมกันทุกวันเลยไหมคะ
ใช่ครับ ก็ทุกเช้าครับ 10 นาที 15 นาทีจบ
อืม
แล้วก็อาจจะมีประชุม planning ว่าจะทำอะไรในอาทิตย์หน้า หรือประชุมเสร็จว่า
ค่ะ
week 2 week นี้เราทำอะไรเสร็จก็มานั่งดูกัน
อืม
ที่สำคัญที่สุดคือประชุมเขาเรียก retrospective ครับ คือมาคุยกันว่าที่
ค่ะ
2 ที่ผ่านมาเราทำงานดีหรือยัง
อา
มีอะไรที่เราปรับปรุงได้ไหม
ค่ะ
และ as a team เราช่วยอะไรกันได้บ้างนะครับมันก็คือเหมือนกับว่าปรับปรุงตัวเองไปด้วย
อืม
ปรับปรุงของไปด้วย
ค่ะ
ครับ
มันมี keyword ที่สำคัญนะคะคือปรับปรุง
ปรับปรุงครับ feedback ทุกอย่างกลับมาที่คำว่า feedback เลยครับมันคือ feedback ในการทำงาน feedback ของ
ค่ะ อืม
product ที่เราส่งออกไปแล้วลูกค้ากลับมาใช้
และขั้นต่อไปค่ะ
อันนั้นเป็น project management ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อีกอันนึงที่เขาไม่ได้พูดถึง quality เลยครับคำหนึ่งที่อยากจะใส่เข้ามาคือ XP Extreme Programming ถ้าเกิดเป็นซอฟต์แวร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ Windows XP นะคะ
ไม่ใช่ XP แต่ XP เดียวกันฮะแต่ point ก็คือพยายามใส่คุณภาพเข้ามาในกระบวนการและของ
อืม
เพื่อที่ว่าหนึ่งของจะได้ออกมาดี ไม่แก้ลูกค้าใช้จะได้ happy
อา
แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องเปลี่ยนอะไรเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆ ไม่ใช่แบบว่าทำเสร็จแล้วจะเปลี่ยนทีใช้อะไรอีก
อืม
3 เดือนก็ ไม่มีคุณภาพครับ อีก framework หนึ่งคือ Lean ก็คือการปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็คือพยายามไม่ทำในสิ่งที่ไม่ควรจะทำก็หลายๆ อย่างมายำกัน
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเหมือนสรุปง่ายๆก็เหมือน Agile เนี่ยเป็นแนวคิดกว้างๆแล้วแนวคิดของ
ครับ
Agile เนี่ยหลักๆแล้วคืออะไรคะ
ครับ มันจะมีเขาเรียกว่า Agile Manifesto ครับ
ค่ะ
เข้าไปดูได้ที่ agilemanifesto.org มันจะมีอยู่
อืม
4 Manifesto แล้วก็ 12 Principle อันที่ 1 Individual and Interaction over Process and Tool ก็คือใส่ใจกับความเป็นคนของอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็คุยกันมากกว่าที่จะให้แบบเนี่ย
อืม
process มันทำอย่างเงี้ยก็ฉันก็ทำอย่างนั้นแหละ ก็คือลดขั้นตอนการทำงานด้วยการมานั่งคุยกันดีกว่า แล้วก็จะมี working software over comprehensive
อืม
documentation คือถ้าตอนแรกที่ผมเล่าให้ฟังก็คือทำเอกสารมากมายใช่ไหมครับ
เสียเวลา
อันนั้นมันแบบว่าทำเสร็จแล้วมันไม่ได้ใช้เผลอๆอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่สุดท้ายได้ออกมา
ค่ะ
เอาเวลาไปทำซอฟต์แวร์ดีกว่า
อืมใช่
เอาซอฟต์แวร์ให้มันทำงานได้จริง แล้วค่อยไปทำ
ค่ะ
document เท่าที่จำเป็นดีกว่า
ดีกว่าอืมเพราะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
document เป็นตั้งๆเลยแต่อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้ค่ะ
เป็นตั้งๆใช่ฮะ ใช่ครับครับ แล้วก็อันที่ 3 collaboration over contract negotiation คือบางครั้งเนี่ยทำงานกับองค์กรใหญ่ๆ ก็คือทุกอย่างใส่เป็น contract หมด
อืม
บางทีเรารู้เนี่ยว่ามันใช้ไม่ได้หรอกหรือเขียนมาผิด แต่เราต้องทำเพราะว่าเรา
อืม
sign contract ไปแล้ว
อ๋อเข้าใจ
มันก็ เสียทั้งคู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เอ้ยเราคุยลูกค้าแล้วลูกค้าบอกโอเคทำงี้
ค่ะ
ดีกว่ามานั่งยึดตามเอกสาร
อา
ครับอันสุดท้ายคือ responding to change over following a plan
อืม
ก็คือแทนที่เราจะต้องไปยึดกับ plan ที่เราตั้งไว้เมื่อปีที่แล้วว่าจะต้องออกวันคริสต์มาสนี้
ค่ะ
ถ้ามันทำไม่ทันก็ควรจะยืดออกไปไหม หรือถ้ามันทำเสร็จก่อนก็ควรจะออกก่อนไหม
ค่ะ อืม
ก็คือ flexible ลูกค้า บางทีลูกค้าอาจจะอยากได้เลย เราก็ออกไปก่อนดีกว่าแทนที่จะ
ค่ะ อย่ายึดติดค่ะ flexible ด้วยนะคะ
อย่ายึดติดครับ ใช่ครับใช่
อันนี้ก็คือเป็นหลักการหลักๆของแนวทางแบบ
ใช่ครับ
Agile
ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็นำ framework ต่างๆ
มาจับ
มาทำเพื่อให้ support แนวทางเหล่านี้ได้
ใช่ครับใช่
ในการบริหารงานการดำเนินงานต่างๆซึ่งก็คือ
ครับ ครับผม
framework ต่างๆ ที่เมื่อกี้ได้พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือเขาจะบอกว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดก่อนเนี่ย อย่างเช่น responding to change over following a plan คือเขาไม่ได้บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
plan ไม่ดี เขาบอก plan มีไว้ก็ดี
อืม
แต่ว่าให้ความสำคัญกับ responding to change มากกว่า บางคนจะเข้าใจผิดว่าทำ Agile ไม่ต้องทำ document
ค่ะ
ไม่ใช่ทำ Agile ไม่ต้อง plan ไม่ใช่ มันต้องมีแต่ว่าไม่ต้องมากก็ได้
อืม
เอาตามเท่าที่มันควรจะมี
อืม เราทราบหลักการไปแล้วคราวนี้ถ้าเราจะเริ่มต้นเนี่ยมันต้องมี
ครับ
process ยังไงบ้างคะ
แรกสุดนะครับก็คือเราทำความเข้าใจก่อนว่า process ในการทำ product ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ขั้นตอนต่างๆถ้าเราจะผลิต Product ของเราออกมาส่งให้ถึงลูกค้าสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเราต้องมีอะไรบ้าง
ขั้นตอนต่างๆครับ ครับ ครับทำ A ทำ B ทำ C ทำ D ทำ
ค่ะ
E แล้วของออกมา
ค่ะ
พอเราเข้าใจนั้นปุ๊บ 2 ก็คือดูซิว่าเราสามารถลดขั้นตอนลด process ลดกระบวนการทำงานลง แต่ว่ายังได้ของออกมาเหมือนเดิมได้ไหมหลักๆที่เห็นในองค์กรก็จะเป็นคนซะเยอะ process คุณต้องมาเซ็นรับรอง
อืม ค่ะ
approve อันนี้นู่นนี่นั่นลองคุยกันว่าเราสามารถปรับอะไรได้ไหม
อา
หรือว่าเอาเครื่องจักรมาใช้แทนคนได้ไหม
อา
ที่ทำให้มันออกงานได้เร็วขึ้น
ค่ะ อย่างเมื่อกี้เนี่ยอย่างเรื่องของ process เรื่องคนบางทีถ้าเราเอา
ครับ
process นั้นออกไป
ครับ
ก็ยังได้งานเหมือนเดิมก็แปลว่าเราตัด
ใช่
process นั้นออกได้นี่ใช่ไหมคะก็จะได้ลดเวลาแล้วก็ลดการใช้
ใช่ครับ อ่า
resource ต่างๆที่ไม่จำเป็นออกไปได้
ครับ ถูกครับ คือการที่มี process เข้ามากั้นเนี่ย เหมือนกับมันจะต้องมีเหตุทำให้เกิดขึ้น เราก็ไปถามเขาว่าอะไรที่ทำให้คุณยังสบายใจอยู่เหมือนเดิม
อืม
แต่ว่าเอาอันนี้ออกเราจะทำให้มันก็คือการปรับกระบวนการทำงานไปเรื่อย
อา อา ค่ะ หรือไม่ก็บางที่ก็ใช้เครื่องจักรมาแทนเพราะจะทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็ทำงานได้มากขึ้น
ๆใช่ ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
3 ก็คือลองดูว่า Product เราเนี่ยตัดอะไรที่ไม่จำเป็นออกไปได้ไหม อย่างผมทำซอฟต์แวร์
อืม
ผมก็จะตัดฟีเจอร์ที่ไม่จำเป็นออกไป
ค่ะ
ก็เอาเฉพาะฟีเจอร์หลักๆออกไปก่อน แล้วค่อยทยอยออกฟีเจอร์ย่อยๆตามมา
ค่ะ เอาอะไรเป็นปัจจัยในการเลือกว่าจะตัดอะไรออกแล้วเอาอะไรไว้
ดู value เลยครับ value ของลูกค้าว่าเราเซิร์ฟอะไรให้ลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเกิดเราทำสมมติ food delivery ใช่ไหมครับ
อืม
ลูกค้าต้องการสั่งอาหาร
ค่ะ
เลือกร้านได้ถูก จ่ายตังค์ได้
ค่ะ
ไอฟีเจอร์แบบกดไลค์ให้กับคนส่งอาจจะยังไม่จำเป็นต้องมีในเวอร์ชันแรกก็ได้
อืม อาไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ
ใช่ครับ ก็คือทำให้เขาสั่งอาหารมากินอาหารมาถึงบ้านเราก่อน
ให้ได้ก่อนนะค่ะ
เราค่อยเพิ่มฟีเจอร์กดไลค์ส่งสติกเกอร์ให้ทิปอะไรไปทีหลังก็ได้
อา ค่ะแล้วก็ค่อยมาเพิ่มทีหลัง
ใช่ครับเพิ่มทีหลัง
ขั้นแรกเนี่ยถ้าจะ launch product ใหม่ แบบเพิ่งจะปล่อยออกไปเลยเนี่ยเอาหลักๆก่อน
ครับ เอาหลักๆก่อน ถ้าจะให้ส่งสติกเกอร์ตั้งแต่วันแรกก็อาจจะ
เสียเวลาอย่าเพิ่งไปเสียเวลาทำตรงนั้นไม่แน่
เสียเวลาครับเดี๋ยว
Product ของเราสมมุติเราทำแอปแบบนี้นะคะที่บอกว่าสั่งอาหารใช่ไหมคะ
อืมอืมครับ อ่าครับ
คือถ้าเรามัวแต่มาทำอะไรที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อย
อืมอืม
เสียเวลาไปตั้งมากมายเสียกำลังคนเสีย
เสียเวลา เสียโฟกัสด้วย
เงินด้วยปรากฏว่าปล่อยออกไปค่ะไม่มีใครใช้แอปเราเลยเห็นไหมคะมันเป็นการเสียโดยใช่เหตุเลย
ใช่
แต่ถ้าเราเลือกฟีเจอร์หลักๆที่สำคัญปล่อยไปก่อนแล้วก็ดูก่อนว่าตกลงแอปเราเนี่ยจะได้รับความสนใจจากคนมากน้อยแค่ไหน
อ่าครับ ครับ อ่า อ่า ครับ ใช่ครับ
ถ้าได้รับความสนใจค่อยทำต่อพัฒนาต่อเพิ่มฟีเจอร์ต่อ
ห รือถ้าไม่ได้รับก็ดูว่าอะไรที่มันหายไปเราจะได้เอาพลังงานที่เรามีไปช่วยปรับแก้ตรงนั้นแล้วลองออกไปอีกรอบหนึ่งดูว่าปรับปรุงได้ไหมก็ทำไปเรื่อยๆครับ
อ่า ค่ะ อืม อืม ปล่อยออกไปให้ได้ก่อนค่ะเพื่อให้ได้
ครับ
feedback มาก่อนใช่ไหมคะเพราะว่าคือเราต้องพยายามทำให้ได้
ใช่ครับใช่
feedback เร็วที่สุดหรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็คือนั้นสำหรับผมเป็น core ของ Agile เลยครับคือทำยังไงให้ได้ feedback กลับมาเร็วๆปรับปรุงของใช่ครับ
เพื่อที่เราจะได้ ปรับปรุงได้เร็วขึ้น อันนี้ก็คือหลักการคร่าวๆของ Agile นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆบริษัทคือพอทำไปแล้วใช้
ครับผม
Agile ไปแล้วเนี่ยมันยังมีรายละเอียดปลีกย่อยที่มากกว่านี้อีกนอกเหนือไปจากที่เราได้พูดกันนี้นะคะ
อืม ครับผม
เพราะว่านี้คือแค่หลักสำคัญแต่พอมีรายละเอียดปลีกย่อยหลายบริษัทเขาก็ใช้วิธีให้มีที่ปรึกษาเข้าไป
อืม อ่าครับ
หรือว่าไปเรียนรู้เพิ่มเติมเข้าไปอบรมไปเรียนตามคอร์สต่างๆ
อ่าครับ ใช่ครับ
เพราะมันยังจะมีอย่างที่จากประสบการณ์ของที่คุณไมเคิลเนี่ย เพราะคุณไมเคิลเองก็เป็นที่ปรึกษา
ครับ
ในเรื่องของการทำ Agile ให้กับหลายๆองค์กร
ใช่ครับ
ทั่วโลกด้วยนะคะ ซึ่งก็หลายๆองค์กรก็เลือกที่จะมีโค้ชเข้าไปด้วยเพื่อที่จะไปดู
เพื่อที่จะทำให้ process ในการเรียนรู้มันสั้นลงเขาจะได้ใช้วิธีนี้ได้เร็วขึ้น
ค่ะ ทีเนี้ยจากประสบการณ์ที่ให้คำปรึกษามาหรือว่าที่มีคนมาถามมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของ Agile อะไรบ้างไหมคะ
อันดับหนึ่ง
ค่ะ
คือเขาคิดว่าถ้าพรุ่งนี้ผมเปลี่ยนเราเปลี่ยนเป็น Agile เนี่ยมันจะทำงานได้เร็วขึ้นของจากเดิมที่ใช้เวลา6เดือนจะเสร็จภายใน3เดือนหรือว่าเร็วขึ้นซึ่งจริงๆแล้วมันถูกครึ่งหนึ่งคือสิ่งที่เร็วขึ้นของการใช้
ค่ะ อืม
Agile เนี่ยคือจะเจอปัญหาได้เร็วขึ้นในระยะยาว
ค่ะ
คุณจะทำงานได้เร็วขึ้นแต่ในวันแรกเนี่ยมันจะช้าแต่ถ้าเกิดผู้บริหารหมดความอดทนว่าทำไมส่งคุณไปเรียนแล้วกลับมาทำไมทำช้าลงเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จะอาเจียนครับก็จะหรื
<laughs> ไม่ใช่ Agile แล้วเป็นอาเจียนแทน
อก็จะกระจายฮะ
ค่ะกระจาย
กระจายฮะผู้บริหารต้องมีความอดทนนิดนึงแล้วก็เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นกระบวนการการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ อืม
ต้องหาวิธีดูอื่นๆว่าทีมมันปรับปรุงอะไรได้ขึ้นบ้างไหมมากกว่าครับอันนั้นคือเป็นปัญหาหลักที่เห็นทั่วโลกเลยครับ
อืม อันนั้นคือข้อหนึ่ง ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะคะที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ Agile ที่ตอนนี้เนี่ยหลายคนให้ความสนใจและองค์กรจำนวนมากก็เริ่มเปลี่ยนไปใช้แนวทางนี้แล้ว
อืม
และอีกหลากหลายองค์กรก็กำลังพยายามที่จะเปลี่ยนมาใช้แนวทางนี้กันนะคะเราก็เลยขอมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้าน Agile กันสักหน่อยนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณไมเคิลมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยให้เราปรับตัวได้เร็วขึ้นในยุคดิจิทัลนะคะ แต่ว่า Agile นี้ก็ไม่ได้เหมาะกับทุกองค์กรนะคะ อาจจะต้องมีการนำไปดัดแปลงใช้ร่วมกับแนวทางอื่นๆให้เหมาะสมยิ่งขึ้น แล้วก็ทำความเข้าใจกับคนในองค์กรของเรา เพื่อที่จะได้กำหนดทิศทางในการทำงานของเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ